โอเคท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อยู่ผมช่องมินะครับ แล้วในวันนี้เราจะมาเอ่อดูดูแมปเอ่อของอนาคตนะครับผม พี่ใหญ่นั่นเอง นี่ เอ่อไมครับ ไมครับอะไรวะไมครับอะไรวะจำไม่ได้ ทำไปไหนอะ ทำไหน <laughs> เคตาย ลุง หนึ่ง โอเคท่านผู้ชมมาต่อเลย <laughs> กลับปูตีดี โอเคได้แล้วท่านผู้ชม บอกแล้วสงสัยมีคนหาที่นี่บอกแล้ว เปิดประตู <laughs> เอฟ บี ไอ เลย <laughs> ท่านผู้ชมน่าจะรู้หมายถึงอะไร เวลาเราตั้งใจเราทำสวย โอเคท่านผู้ชมใครใครที่เป็น คนชื่อว่าอนาคตก็ ก็ก็ขอขอเอ่ออัดวิดีโอหน่อยนะครับผมนะ คือคือเป็นครั้งแรกเลยผมที่ผมเออเล่นกับเอ่อ อนาคตนะครับผม คนที่ดังมีคนติดตามหนึ่งร้อยห้าร้อยไม่ได้หนึ่งพันห้าร้อยกว่าคน นี่อะไรเนี่ย ผมไม่เคยเล่นแบบนี้ เคยดูแต่ไม่ได้เคยอะไรเนี่ยเคยดูแต่ คลิปของ อนาคตคิดถึงเพื่อนรัก พี่อะไรเนี่ยพี่เลยโอดีดอ กล่องอะ ใหญ่อย่างใหญ่บอกเลย ถ้าเรา ตั้งใจจริง นายวางหินทุกก้อนหรือเปล่า <laughs> ก็ก็น่าใช่นะ แล้วนี่ใครเนี่ย นี่นี่ใครเนี่ย นี่ใคร ก็ไปช่วยมีไหมกะค่ะใคร นี่ใคร โอเค ไม่รู้ นี่ใครเนี่ย ใครเนี่ยฮะ ใหญ่ใช่ไหม ถ้าเรือตกบ้าน <laughs> ก็ผู้ขอย้ำอีกครั้งนะผมคือผมอ่ะเอ่อใครที่เป็นชื่อว่าอนาคตเนี่ยก็ขออนุญาตหน่อยให้ผมให้ให้ผมได้อัดคลิปนะผมเกี่ยวกับวิดีโอเกี่ยวกับแบบนี้นี่คือจุดเกิดของเอ่อผู้สัตว์ประหลาดนะ ไปกัน จะไม่ผิดนะโรงงานจะอยู่ตรงนู้น ไปหาโรงงานก่อนเพิ่ม เป็นไงไปหาเจ้าของห้องดีกว่าน่า อย่าเห็นได้ชัดเจนในแบบนี้เลยนี่อะไรเนี่ย บ้าเลยเนี่ยไอ้นี่ โรงงานล้าง เราเป็นตัวอะไรดี ผีอะไร เอา เอาผีที่ดำๆเอาผีที่ดำๆน่าจะเหมาะ ผีที่ดำดำดำน่าจะเหมาะ โอเค เอาผีที่ดำๆน่าจะเหมาะ อะไรแล้ว พุ่งสปีดแหวน นี่อะไร ใช่มันคือหนอนสะพาน ไม่กอด ตัวยังใหญ่ นี่ส่วนในส่วนหัวเนี่ย โอ้ยก็ดูหน้าหน่อยดี เฮ้ย หน้าไม่อย่างเล็ก หรือ กู๊ดบอยอะไหม อ๋อ ข้างๆกัน เดี๋ยวโรงงานนะอย่าเห็นอย่าเห็นนี่อะไรเดี๋ยวค่อยดูทีหลังกันแล้วกัน แม่อย่างไกล นี่เหรอโรงงานล้าง ใครมาที่นี่อีก นั่นสิ นั่นสิไม่ใช่เพื่อนเราด้วย ไม่ใช่ เพื่อน เราด้วย บอกมาสิ บอกข้อมูลมาสิ บอกมาสิว่าเอเป็นใคร บอกมา สิ ว่าเอเป็นใครเอง เป็นใคร ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม ดูดิ เว้ย เล ที่นี่ถ้ามีคนเข้าอีกบัญชียำ ถ้าน้องเข้าจะขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตัดก่อนนะผมไม่ได้ตัดเลยเนี่ย เลยไหมเนี่ย เลย ไหมเนี่ย ก็ดูท่านผู้ชมเหมาะไหมสาร เอส ซี พี สามพัน สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอ้ ดี อืม สะพานเลยไหม เอาหน่อยเอาสะพานไหม แต่เราทำให้เสร็จนะนะนะซี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาสะพานไหมล่ะ เอาสะพาน ไหม เอาสะพานไหม ตามใจ ทำสบายนะ นี่เลย เปลี่ยนให้กลายเป็นไม้ แล้วทาวิ่งแม่งอย่างอัปเอก แบบก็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 แบบมึงสุดชีวิตอะเออโอเคไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่ อืม บายเราเราออกเลย ชิบ ชิบชิบชิบ นี่ด้วย สบายเนี่ยอะไรเงี้ยเออสงสัยแบบรำคาญอะไรแบบนั้นน่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร ทำให้นะ ใจดีแล้ว โอ เคแบบนี้ พรุ่งนี้ใครไปโรงเรียนระวังตื่นสายนะ เราไปสายอยู่แล้ว เราไปสายอยู่แล้ว ใส่ซี่เราไปสาย สายมา เอาจริงดิ เราไม่ได้ไปพรุ่งนี้ เราก็ไปสายอยู่แล้วนี่ เรา เราก็ไปสายแหละอยู่แล้วเราก็ไป อยู่แล้ว อยู่อยู่แล้ว แล้วก็ไปสายอยู่แล้ว ใช่ เราก็ไม่ได้ไป ไปละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วท่าเรือ เสร็จแล้ว เราอยู่ปห้าอายุสิบปี เราอายุสิบเอ็ดปีมเจ็ดล่ะอายุอู้ผ่านไปสองปี ก็ว่าทำไมเสียงมันแบบแบบแบบ ไม่ใช่ก็ว่าอยู่สีทำไมมันเก๋ๆจังอืมอะไรเนี่ยก็คือมสองทับหนึ่งเหรอต่างกันไหมที่ไฟแบบนี้ก็อยู่ปสี่ที่ไฟนี้น่าจะเหมาะไฟในวังคิดอะไรนะนี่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 อันนี้เลยทำไมต้องวางทับนี่ด้วยวะโอเคท่านผู้ชมก็มีแค่นี้แหละเนาะเออเราทุกคนเล่นเกมวิวมากี่ปีผมเล่นมาสองปีเล่นสองปีนี่ไฟในวังเอาอย่างสูงกว่านี่ก่อนนี้เลยเป็นไงเหมาะไหมตรงนี้ด้วยเราสามปีพูดจริงหนึ่งปีกว่า ทำไมเล่นหนึ่งปีนี่ขนาดนี้เนี่ย ทำไมเล่นหนึ่งปี หนึ่ง ปีดังแล้วเนี่ย ดังแล้วเนี่ยทำไมเล่นมาหนึ่งปีดังเนี่ย เราใช้ เวลา หนึ่ง ปี กว่า กว่ากว่า กว่าจะดัง โอเคท่านผู้ชมสำหรับนี้ใครก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะครับ